สวัสดีครับวันนี้ร้านตะวันไฮโลไฮเทคนะครับก็จะมาเสนอสินค้าใหม่ล่าสุดนะครับผมจานสไลด์ครับเม็ดงานสามเม็ดนะครับผมนะฮะในชุดก็มีจานให้หนึ่งใบครับสวยงามครับ นะครับมีลูกวัดดวงให้สามลูกครับ ดินไหลปกตินะครับผม นี่นะครับดินไหลปกตินะครับ ตาสวย นะครับ แล้วก็นะครับ ลูกวัดดวงประกอบให้หนึ่งชุดนะครับผมชุดนี้แม่นมากนะครับ เป็นงานตัวใหม่นะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผม แม่เหล็กจับไม่ติดนะครับลูกแม่เหล็กจับไม่ติดนะครับนี่ครับแม่เหล็กขาวแม่เหล็กอย่างแรงนะครับ นะครับ การสไลด์ก็เหมือนจานทั่วไปนะฮะนี่นะครับสไลด์ทั่วไปคือมีจุดให้ครับ นี่อย่างสไลด์มาอย่างนี้ครับ จุดบนหรือจุดล่างก็ได้นะครับ นี่นะครับสไลด์มาอย่างนี้อย่างนี้นะครับ เป็นเอี่ยวครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ สไลด์ขึ้นบนนี้ครับ ไปใส่ที่จุดเลยครับผมก็จะเป็นหกครับนี่ครับเห็นไหม มันแม่นชัวร์เลยนะครับ หกครับผม ส่วนข้างๆแล้วก็เป็นสองครับฝั่งนี้ครับแม่นมากครับ บางท่านซื้องานที่อื่นมานะครับผมอาจจะไม่แม่นนะครับผมก็เลยลองเคยลองมาหลายงานหลายเจ้านะครับผมไม่แม่นคือผมไม่ผ่านไม่ผ่านมือผมแล้วผมเขย่าไม่ได้นี่คือไม่ปล่อยขายออกตลาดแน่นอนนะครับ ตัวนี้แม่นมากนะครับรับประกันเลยครับ มีลูกผสมให้สามลูกนะครับ นี่ครับนี่คือเขย่าสองนะครับ นี่เขย่าห้าครับฝั่งฝั่งขวามือนะครับผมนี่นะครับ เอ่อตอนนี้เราก็ผสมมาแล้วเนี่ยนะครับคุณจะเสียบซ้ายหรือเสียบขวาครับเอาตัวนี้ผมก็จะเอาห้าสองแล้วกันครับนี่ห้าสองตัวนี้จะเป็นเอียวห้าสองเอียวครับเปิดนี้ นี่ครับเห็นไหมครับคุณก็สไลด์เอาตามตามชอบได้เลยครับบนล่างหรือซ้ายขวาก็เลือกลูกได้เลยครับผม นะฮะ ก็จะมีลูกประกอบให้สามลูกนะครับผมนี่นะครับนี่ครับงานสวยๆนะครับผม ก้นจานเสียงเพราะนะครับ ฝากด้วยนะครับร้านตะวันไฮโลไฮเทคชลบุรีนะครับผมงานใหม่ล่าสุดสวยๆใสๆนะครับผมติดต่อมาได้ครับผมตัวนี้แม่นมากครับรุ่นพัฒนาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นะฮะรับประกันเลยแม่นมากเลยครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณมากนะครับ